อ่าครับ สวัสดีครับ จาก Boytoyrc dot com นะครับ วันนี้ก็ test Air ทู S นะครับ อ่าก่อนส่งให้น้าหมูนะครับเรียนนี้อ่าเนี่ยแอปน่าจะอัปเดตใหม่นะครับ ขึ้นเป็นรูปนี้แล้วก็เมื่อกี้มันก็จะขึ้นแล้วครับว่าให้ผูกรีโมทไหมก็ลำนี้ไม่ติดผูกนะครับเนี่ยผมอ่าให้ดูนิดนึงนะ นะครับการจัดการอุปกรณ์เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นตัวลำกับเครื่อง ส่วนบริการมูลค่าเพิ่มครับ ก็คือรีโมทแหละครับ ก็คือตัวรีโมท อ่าโอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวลำกันนะครับก่อนจะ go to fly อ่ะนะครับ ตัวลำก็ตัวลำตัวนี้ก็มีตำหนิด้านล่างตรงนี้ที่บอกนะครับ ที่เหลือก็อ่ะก็ถือว่าสวยนะครับ โดยรวมแล้วก็เนี่ยครับมีก็มีแค่ตรงเนี้ย อ่ามีร่องรอยตรงนี้นิดนิดเดียวนะครับเนี่ยครับ อ่าของของเขานะครับ ที่เหลือก็เนี่ยไม่มีตามที่บอกเลยครับเนี่ยครับ อ่าจะมีแค่ประมาณเนี้ยครับหนึ่งจุดนะครับ อีกตัวนี้สองจุดนะครับ ตัวยาง gimbal นะครับ ตัวยาง gimbal ก็เนี่ยครับ ก็ยังกิ๊กกิ๊กกิ๊กโอเคนะครับ ยังใหม่ครับ ยังใหม่ยังดีอยู่เลยนะครับ อ่า โอเคนะครับ อ่า เดี๋ยวผม take off ไปนะครับ อ่าอันนี้ก็เข้า go to fly ครับ ปึ๊บ อ่าโคมไฟน่าจะมานะครับ
Take off.
อ่าเซนเซอร์ด้านหน้านะครับ นะครับ โอเคนะครับ อ่า อ่าข้างหลังก็นี่นะครับ อ่า
Home point updated.
โอเค home point อัปเดตแล้วนะครับ ผมจะตั้งค่ากล้องสักครู่นะครับ อ่าเพราะว่าคำสั่งมันสว่างไป โอเคครับ อ่า record ครับ อ่า โอเคนะครับ สวยเลยอ่า อ่าตอนนี้ก็ดันสูงอยู่เจ็ดสิบห้านะครับ อ่าไกลอยู่ยี่สิบเจ็ดนะครับ โอเคนะครับ โอ้โหกล้องมันชัดจริงๆนะครับ Air ทู S นะครับ โอเคนะครับ Stop Record อ่าภาพนิ่งตรงนี้นะครับ สวยดีนะครับ โอเค นานๆจะนานๆจะดันดันสูงอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ อ่า อ่าแล้วก็อีกอีกไฟล์นึงนะครับปึ๊บ อ่าแล้วก็ผมลองเงยเงยนะครับ ดูเมฆนะครับ อันนี้มันตั้งได้นะครับ ถ้าถ้าเงยขีดจะอยู่ประมาณตรงช่องนี้นะช่วงนี้ครับ อ่าใช่ไหมก็ก้มเงยนะครับ โอเคนะครับ อ่าซูมนะครับซูม นะครับ zoom in zoom out นะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ Return to home ครับ
Return to home. Landing.
ครับ สวัสดีครับ <laughs> อันนี้ test test ส่งให้ลูกค้าครับว่า โอเคนะครับก็ return to home นะครับหนึ่งสองสาม
ใช่ค่ะ
ปึ๊บอ่านะครับ
อ่า
อ่าเอาด้านข้างเข้ามานะครับ เพราะว่าถ้าเอาข้างหน้าข้างหลังเข้ามามันเข้าไม่ได้นะครับ มันติดเซ็นเซอร์นะครับ เนี่ยครับ โอเคนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ ผมเนี่ยครับเดี๋ยวมาเช็คตัวยาง Gimbal กันอีกรอบนะครับ อ่าก็ยาง gimbal ก็ยังเนี่ยครับสดๆอยู่นะครับ ผมปิดก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวมันขืนขืน gimbal นะครับ อ่านะครับ โอเคนะครับนะครับ ยางตัวยางยังใหม่ ยังใหม่เลยนะครับใหม่ๆสวยๆเลยนะครับนะครับ อ่า อ่าโอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ ผมครับผมครับ สวัสดีครับ